ลักษณะนิสัยคนที่มีสายเลือดยักษ์หรือคนที่เคยเกิดเป็นยักษ์มาก่อน มักมีลักษณะนิสัยดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เป็นคนที่มักโกรธง่ายหายเร็ว มักเป็นคนเจ้าโทสะมุทะลุอยู่เสมอ ข้อที่ 2 เป็นคนที่ชอบตัดสินใจอะไรเร่งด่วนรวดเร็วทันใจ ข้อที่ 3 ชอบอะไรแล้วมักจะชอบอะไรได้ไม่ค่อยนาน เป็นคนค่อนข้างเบื่อง่ายหน่ายเร็ว ข้อที่ 4 เป็นคนรักใครรักจริง ซื่อสัตย์ต่อคนรักอยู่เสมอ ข้อที่ 5 ไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายจิตใจ หากใครมาทำร้ายมากเข้าก็จะจำฝังใจ บางครั้งก็อาจจะถึงขั้นจองเวรกันเลยทีเดียว ข้อที่ 6 ไม่ชอบเอาเปรียบใคร ข้อที่ 7 รักความยุติธรรม 8 มักเป็นคนที่อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยได้ มัก